นี่ครับ ตอนนี้เป็ดเขาก็ได้พื้นใหม่นะครับ พื้นพื้นใหม่อาจจะไข่มากกว่าเดิมนะครับ <laughs> คาดว่านะครับคาดว่าอาจจะไข่มากกว่าเดิมนะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงมาเราอยากก็อยากก็อยากจะได้ไข่ที่มีปริมาณที่มากมายนะครับจำนวนที่เยอะนะครับ เพื่อว่าเพื่อว่าเราจะได้เอาไป เหลือจากกินครับ แล้วก็เอาไปขายนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็อยากได้แบบนี้นะครับ นี่ก็มาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เราเรียนรู้เองครับ เรียนรู้เองเจอปัญหาครับเราก็ต้องรีบแก้ไขนะครับ แก้ไขไปตามลำดับนะครับ จุดไหนที่สามารถแก้ไขได้เราก็แก้ไขนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีที่ศูนย์เกษตรผสมผสานแล้วก็ ที่ เล้าเป็ดนะครับ วันนี้ก็ จะมาปรับพื้นที่นะครับ เพราะว่า เป็ดนะครับเขาได้ เล่นน้ำนะครับ แล้วก็บริเวณพื้น ตรงบริเวณที่ที่เขาได้ นอนนะครับ มันมี น้ำนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไร น้ำที่หยดลงมาจากหลังคานะครับ เป็นฝนตกนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะเปียกแฉะนะครับ ดังนั้นผมก็เลย ซื้อแกลบนะครับ แกลบมาจะมาโรยนะครับเราจะมาวาง เทบนพื้นนะครับ เทพื้นวันนี้ก็จะมาเอาแกลบนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ไป เทในบริเวณของในส่วนของเล้าเป็ดนะครับ ครับ วันนี้ก็ จะมีอยู่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด จำนวนสี่ห้าถุงนะครับ นะครับจำนวนสี่ห้าถุงที่ ซื้อมานะครับ ซื้อมาก็ เป็นแกลบ ค่อนข้างจะแห้งนะครับ ซื้อมาจากโรงสีใกล้ๆบ้านนะครับ ครับโดยปริมาณนะครับ ปริมาณ แกลบที่ใช้นะครับ ก็ ถ้ากะดูก็น่าจะอยู่ที่ ก็เรียกว่าอะไรถุง ถุงของปุ๋ยยูเรียนะครับ ขนาดใหญ่เท่ากันนะครับ เขาขายในราคา ถุงละนะครับ ที่ผมไปกรอกมาก็หกบาทนะครับหกบาทจำนวน ถุงใหญ่ก็มีจำนวนสี่ถุงครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ถุงก็ ยี่สิบสี่บาทนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับ ถุงขนาดนี้ก็ ใหญ่เท่าๆกับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็มีถุงขนาดเล็กนะครับจำนวนหนึ่งอันนี้แถมมานะครับ แถมมาให้นะครับ เพราะว่าแกไม่ได้คิดราคานะครับ ไม่ไม่ได้คิดราคาตัวนี้นะครับ คิดแต่ กระสอบใหญ่นะครับ กระสอบใหญ่ถุงใหญ่ ซึ่งเท่ากับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้า เล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้แกก็ คิดในราคา ห้าบาทนะครับห้าบาทถุง ขนาดนี้ครับขนาดนี้ห้าบาทนะครับ ขนาดถุงที่ ใช้เป็น เอ่อเรียกว่าอะไรหัวหารนะครับห้าบาทนะครับผมนี่ห้าบาทตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านในนะครับว่า เขาจะเปียกแฉะขนาดไหนนะครับ ตามไปดูนะครับ Let's go นะครับในส่วนของ ด้านในนะครับด้านในก็ เท่าที่เห็นบริเวณนี้นะครับจะ เปียกแฉะนะครับ นี่ครับเปียกแฉะเพราะว่าผมจะวางหัวหารนะครับ ในรางนะครับในรางก็จะวางหัวหารส่วนหนึ่งครับแล้วก็ บริเวณนี้ก็วางหัวหารอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นบริเวณที่ น้ำนะครับเขาได้เล่นน้ำนะครับนี่ครับมาดูข้างหลังครับที่ผมยกไปเพื่อว่าจะเอาไปเทนะครับผมนี่บริเวณนี้นะครับ เป็นกระมังสองใบนะครับใบหนึ่งก็ใช้ สำหรับอาหารใบหนึ่งก็ให้เขาได้เล่นได้ได้ดื่มนะครับผม นี่ก็วางบริเวณนี้ครับบริเวณที่เปียกแฉะอยู่ นะครับเปียกแฉะอยู่วันนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยนะครับซื้อแกลบมา เทใส่บริเวณนี้นะครับเพื่อให้น้องเป็ดเขาได้ เดินได้สะดวกขึ้นนะครับ เดินได้สะดวกขึ้นนะครับมีอยู่ตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับที่เขาไม่สบายนะครับไม่สบายเนื่องจากอาจจะเปียกด้วยน้ำเกินไปมากเกินไปนะครับ มากเกินไปผมก็เลยเอาแกลบนะครับ เอาแกลบมาเทใส่บริเวณนี้นะครับวันนี้นะครับ ครับดูน้องเป็ดก็ นะครับก็กำลังตื่น ก็เลยตื่นตกใจนะครับตกใจว่าเข้ามาทำไมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาแกลบ มาใส่ก่อนเลยครับมาครับในส่วนของแกลบนะครับถุงใหญ่นี่ก็เราจะเอาไป บริเวณด้านในครับค่อนข้างจะหนักเพราะว่าผมอัดมาเต็มถุงนะครับนี่ถุงใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปตามไปดูข้างในว่าอาจจะเทบริเวณไหนบ้างนะครับผม เบื้องต้นก็อาจจะเอาบริเวณที่แฉะๆไว้ก่อนนะครับ แฉะๆไว้ก่อน วางแล้วก็ ออกข้างหนึ่งก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับเท่าที่ได้เลี้ยงมาก็เทไปจำนวนแค่สามถุงครับสามถุงเล็กนะครับเพราะว่าเราเวลาน้อยครับวันนี้ก็ถือว่าว่างอยู่ครับเราก็เลยมาเท ให้มันเต็มบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่ ก็เปียกอยู่นะครับ มาตรงนี้ครับจะเปียกอยู่ แล้วก็เทบริเวณนี้เลยครับผม เพื่อให้เขาได้เดินอย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เทแกลบไว้เพื่ออีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเป็ดขี้มาครับเราจะได้ ขี้ตรงนี้นะครับผสมกับแกลบเลยนะครับ ผสมกับแกลบแล้วก็ จะได้ไม่ต้องเฉะนะครับ วันนี้เทให้หนาไปเลยนะครับ น่าจะใช้ประมาณถุงหนึ่งไปเลยครับ มันค่อนข้างที่จะแฉะมากครับบริเวณนี้เพราะว่าผม ให้อาหารบริเวณนี้ครับแล้วก็ ให้เขาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับแฉะ น่าจะแฉะเลย นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แกลบช่วยได้เยอะครับแกลบช่วยซับน้ำไว้ได้เยอะเลย นะครับ นี่ก็บางต้นก็ถุงหนึ่งก็ใส่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอา เอามาอีกถุงหนึ่งนะครับ เป็ดเขาก็ เป็ดเขาข้อคอยสำรวจครับว่า เอาอะไรมาใส่ให้เขานะครับ เราจะมีการสำรวจดูว่าเอาอะไรมาใส่ให้ เบื้องต้นก็ เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเอามาแล้วก็ ไปใส่บริเวณด้านในซึ่งบริเวณที่ เป็ดเขาไข่ในล้อนะครับส่วนใหญ่ ที่เราเก็บไข่เป็ดทุกวันนะครับเขาจะไข่ เป็นวงล้อนะครับเยอะขึ้นนะครับ ส่วนบริเวณพื้นนะครับอาจจะไข่น้อยลง เพราะว่าเราเพราะเขาเขารู้ พื้นที่ที่เขาใช้ในการวางไข่แล้วครับเดี๋ยวเราไปเทบริเวณส่วนนั้นให้เยอะขึ้นนะครับผม ครับก็เป็นถุงที่สองนะครับ เราจะเทบริเวณวงล้อนะครับ วงล้อเพราะว่าน้ำเขา ได้หยดลงมาเยอะนะครับนี่บริเวณนี้ครับที่น้ำหยดลงมานะครับ เป็น สันไทย อันใหม่นะครับแต่เนื่องจาก ช่างอาจจะเจาะผิดนะครับบริเวณนี้นะครับ น้ำก็เลย ครับน้ำก็เลย ตกลงมานะครับตกลงมาบริเวณพื้นที่นะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ครับ พื้นที่ที่เป็นวงล้อยางนะครับยางยางรถยนต์นะครับทำให้นะครับเพื่อน เพื่อนสังเกตดูครับมันมันจะเปียกนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเปียกนะครับ ครับเปียกมากเลยนะครับผมก็เลยเอามาใส่เพิ่มนะครับเพื่อว่าให้เขาได้ไข่เยอะขึ้นนะครับผม นี่ใส่อย่างนี้เลยครับ ใส่ให้เต็มเลยครับ เพราะว่าเขาชอบเล่นนะครับชอบเล่นบริเวณวงล้อนะครับเท่าที่ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ใส่ให้เยอะสุดครับวงล้อใหญ่แล้วก็ใส่ให้เยอะสุด เขาจะได้ไข่ ขึ้นมาไข่ได้อย่างอย่างมีความสุขนะครับ ต้นก็ผมใช้ห้าวงครับห้าวงล้อ ห้าเส้นนะครับห้าเส้น ส่วนเส้นที่เส้นเส้นสุดท้ายผมก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าบริเวณพื้นที่มันเริ่มแคบลง
มันมันไอ้นั่นสามตัวแล้วตัวสี่
ครับ อืมก็เลย ใช้บริเวณประมาณนี้นะครับเอาให้เต็มเลย เอาให้เต็มทุกอันเลย เราจะได้เก็บไข่ง่ายขึ้นนะครับ เราจะได้เก็บไข่ง่ายขึ้น ในส่วนของพื้นนี้เราก็ใส่เพิ่มไปเลยครับ ใส่เพิ่มไปเลยเพราะว่าน้ำเขา ลงตกลงมาจากหลังคานะครับ ทำให้ค่อนข้างชื้นนะครับเราก็ ใส่ไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหา เบื้องต้นก็ ถุงที่สองก็เป็นประมาณนี้ครับผม ใส่ไปเลยครับเขาก็จะหาทาง คุยเคลียร์เองนะครับคุยเคลียร์เองเลยนะครับ คุยเคลียร์เอง ก็ใส่ประมาณนี้ ใส่ให้เต็ม เขาก็จะไข่เองนะครับ เบื้องต้นก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะแค่นี้ก่อน ส่วนที่เหลือเราก็จะมาวางนะครับเอามาเท ตรงบริเวณนี้ต่อไปนะครับผม <coughs> มันมีเอ่อเรียกว่าอะไรฝุ่นของแกลบครับเข้าจมูก ไม่ได้ปิดแมสนะครับเดี๋ยวก็ ทำให้เสร็จไปครับพอก่อน นี่ครับมีความสุขจังเลยครับเป็ดได้พื้นใหม่นะครับพื้นเป็นแกลบนะครับแกลบใหม่นะครับก็เอามาสี่เออสี่ถุงใหญ่กับหนึ่งถุงเล็กครับก็เทโดยเฉลี่ยไปก็ เท่าเท่ากันนะครับพื้นที่ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับอาจจะ หนาบ้างนะครับแล้วก็ อาจจะบางนะครับในส่วนที่บริเวณแห้งนะครับส่วนบนที่บริเวณที่ มีน้ำนะผมก็จะเทหนา มา เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเทมามากกว่าบริเวณที่เป็นจุดที่แห้งนะครับ นี่ครับตอนนี้เป็ดเขาก็ได้พื้นใหม่นะครับพื้นพื้นใหม่อาจจะไข่มากกว่าเดิมนะครับ <laughs> คาดว่านะครับคาดว่าอาจจะไข่มากกว่าเดิมนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงมาเราอยากก็อยากก็อยากจะได้ไข่ที่ มีปริมาณที่มากมายนะครับจำนวนที่เยอะนะครับเพื่อว่าเพื่อว่าเราจะได้เอาไป เหลือจากกินครับแล้วก็เอาไปขายนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็อยากได้แบบนี้นะครับ นี่ก็ เต็มพื้นที่นะครับค่อนข้างเต็มพื้นที่นะครับถ้า เกิดว่าบริเวณไหนที่มัน ดูบางนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาใส่เพิ่มเติมนะครับซื้อมาใส่เพิ่มเติมอีก นะเบื้องต้นก็ จะได้อยู่ประมาณเพียงเท่านี้นะครับอาจจะเฉลี่ยกันไปโดยบริเวณรอบๆนะครับ ครับเป็ดก็เขาก็หายังหาอาหารอยู่นะครับ อย่างบริเวณที่ผมเทเกลบลงไปนะครับ นี่เบื้องต้นก็ ก็ก็ได้ประมาณนี้ครับในส่วนของวงล้อนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดห้านะครับ ห้าวงล้อผมก็ได้ใส่ประมาณที่เต็มค่อนข้างจะถึงขอบล้อด้านบนนะครับ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับโอเคแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็อาจจะต่ำลงหน่อยนะครับแล้วก็มีฝนตกลงมาทำให้เปียกนะครับเปียก อาจจะไม่สบายได้นะครับวันนี้ก็มาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับเราเรียนรู้เองครับเรียนรู้เองเจอปัญหาครับเราก็ต้องรีบแก้ไขนะครับแก้ไขไปตามลำดับนะครับจุดไหนที่สามารถแก้ไขได้เราก็แก้ไขนะครับในส่วนนี้นะครับนี่เป็ดก็ค่อนข้างจะมีความสุขนะครับนี่ก็พรุ่งนี้คาดว่าอาจจะไข่มากกว่าเดิมนะครับ <laughs> หวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับหวังให้ไข่เป็ดมากกว่าเดิมนะครับประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวสักพักนะครับผมจะทยอยให้อาหาร เป็ดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ กลับบ้านนะครับวันนี้ก็มาช่วงอาจจะ เย็นๆนะครับประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะได้ให้อาหารครับแล้วก็อาจจะเดินทางกลับบ้านนะครับนี่เบื้องต้นก็พื้นประมาณนี้ครับเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองทอง ให้เป็ดเขาได้ ยืนบนบริเวณนี้นะครับอาจจะได้ไม่ชื้นมากนะครับถ้าชื้นมากอาจจะเป็ดอาจจะไม่สบายได้นะครับ ก็เอามาเท่านี้ก่อนนะครับสิ่ง ที่เหลือเราก็ค่อยทยอยมาเพิ่มเติมนะครับผม นี่เบื้องต้นเป็ดก็กล้ากล้ากลัวๆครับยังสำรวจอยู่ว่าเอาอะไรมาใส่ให้นะครับยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่ นี่ครับหกสิบตัวก็ดูแล้ว อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่เยอะอาจจะเลี้ยงได้ถึงประมาณหลักสองร้อยตัวนะครับ สองร้อยตัวถ้าเรามีทุนเพิ่มเราก็อาจจะซื้อมาเพิ่มนะครับผม นี่อาจจะเป็น เป็ดสาวบ้างนะครับแล้วก็เป็ดที่ผ่านการไข่มาแล้วบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม หยิบบางต้นก็พาเพื่อนๆมา มาชมนะครับมาดูนะครับการ ผมเอาแกลบมาใส่เพิ่มเติมนะครับเพื่อว่าไม่ให้เป็ดเขา ได้ชื้นนะครับพื้นมันชื้นกันไปนะครับเวลาเขากินอาหารแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ก็วางเวลานับวางน้ำลงไปนะครับน้ำก็อาจจะกระชอกลงบริเวณพื้นล่างๆนะครับ ผมก็เอามาใส่เยอะเยอะเยอะกว่าพื้นที่อื่นนะเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่แฉะมากนะครับผมนี่แฉะมาก นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เอามาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับเย็นนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ